ยิ่งใหญ่อลังการสมกับฉายาเจ้าแม่เอมสมือสองลายใหญ่ที่สุดของเมืองไทยสำหรับมาดามพัสสังพลนัสสีสำโรงโชคแห่งกิ n นซีเฮาส์ House, ร้านแบรนเนมชื่อดังที่ล่าสุดตอบคำามเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านขายฝากฝากขายสินค้าแบรนเนมหรูเปิดตัวธุรกิจใหม่ c a s Cash My y b บ s h ที่พร้อมจะเปลี่ยนแบมนในน์เนโบรของคุณให้กลายเป็นเงินสดได้ง่ายๆที่เดียวกบครบทุกบริการแบน,น,น์เรนโบรเจ้าแรงและเจ้าเดียวในไทยกับการให้บริการ One Stop Service สสำหรับสินค้ารัชชูรี่รวมทั้งบริการความงามจากเกาหลีภายใต้การบริหารงานที่มีประสบการณ์กว่า17ปีโดยได้มีการจัดงานแกนโอเพนนิ่งแคชไมบเมื่อวันที่3 0เมษายนที่ผ่านมาโดยมีเหล่าบรรดาคนดังและแขก เชิญคนพิเศษอาทิลุกบรวนิตดีเจมัตุนและผู้รักสุดสวิตมีเดียแม็กคิวที่มาพร้อมกับโชว์สุดพิเศษสร้างสื่อสารให้กับการจัดงานในครั้งนี้ ได้ไม่ไน้อยเทีเดียวันวันนี้ก็แอบเป็นเด้นลืดนึงแต่เราก็อยู่ในวงการมา17ปีแล้วปีนี้เข้าสู่ปีที่18แล้วค่ะใช่ค่ะก็คือก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เติบโตมากขึ้นและก็เข้าใจวิธีการเขาเรียกว่าอะไรน,นะ ใช้จ่ายของคนทั่วไปทุกวันนี้ก็คือจะติดภาพของความแบบใช้ชีวิตติดแกรมมีความรักชูแต่ในความรักชูนั้นแ่มันแปลเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ mm hmm. ก็เลยอยากให้นึกถึงแคชมา์แบล็คเอาไว้ค่ะ mm hmm. อะไรที่ทำให้เกิดอะให้เกิดธุรกิจนี้ต้องเริ่มมาจากว่าวิกฤตทําการเงินของตัวเองเริ่มต้นมาจากแบบว่า10กว่าปีที่แล้วก่อนที่จะมาเกิดธุรกิจนี้เนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มีเงินนะตอนนั้นคือธุรกิจเราลร้มละลายแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีอะไรที่จะขายได้ที่จะมาทําเงินได้หันไปมองกระเป๋าแบรนด์เนมที่เราเคยซื้อไว้ที่เก็บไว้ในตู้แล้วเราก็เอาไปขายมันแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้เพื่อให้เราต่อชีวิตมาได้ทุกวันนี้ใช่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจที่เป็น cash my back ขึ้นมาค่ะ cash my b a c ก็มาต่อเนื่องให้ทุกคนใช่ใช่ให้ทุกคนเข้ามาหาเราเหมือนสมมติว่าใครขาดสภาพคล่องทางการเงินก็ให้นึือกถึง cash my back บางคนอาจจะได้กระเป๋ามาที่แบบได้จากออของรักของหวงแล้วก็ยังไม่ได้อยากขายมันก็เอามาฝากไว้ก่อนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดอกเบี้ย,ววยก,ก็คือเท่ากับดอกล้านจําหนังที่อย่ามเป็นไปหมดใช่ตรงน,นี้คือการปีในเรื่องของการกําหนดราคามันอย่ที่ทำแน่นอนใช่ค่ะคือเราจะไม่กดราคาเราจะดูราคาของไพรซิ่งของตลาดว่าตอนนี้ตลาดราคาอยู่ที่เท่าไหร่อ่าเราก็จะดูราคาว่า เอ้ยราคาสมเหตุสมผลกับตรงนี้แล้วก็คุณสามารถเอาเงินก้อนนั้นแต่กระเป๋าออใบนั้นหรือนาฬิกาชิ้นนั้นของที่คุณรักชิ้นนั้นยังคงอยู่กับเราไปไนี่ค่ะเป็นหลักาใช่ความีริธรรมว่ามาตรฐาใรน,น,น,นาใช่ค่ะมาตรฐานใช่ค่ะแล้วก็อกจจ้างพูดถึงความสบายใจให้กับลูกค,ค้าีบางจักอาจจะมาเป็นลูกค้า ก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านสบายใจถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเข้ามาที่ Cash My Bag คุณสามารถได้รับเงินสดแล้วก็คืออนุมัติอ่ะภายในหนึ่งชั่วโมงได้รับเงินสดไปทันทีแล้วก็กระเป๋าหรือสินค้าที่คุณมาฝากไว้กะถูกเก็บรักษาอย่างดีก็คือว่าจะอยู่ในห้องนิรภัยที่แบบว่านึงตอนึ่งเลยอ่าแล้วก็คือจะดูแลอย่างดีสําหรับกระเป๋าชิ้นนั้นๆให้ความปลอดภัยะปใช่ใชค่ะใช่ค่ะกับสินค้าทรัพย์สินของลูกค้าที่มาฝากไว้กระเป๋าค่ะ อันนี้ค่ะนี่จะมาลง,างรายาะเอียว่าคขาคนนี้ดีเลยค่ะก็ก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเราทำงานในวงการมาแบบ เป็นปีเราก็จะมีของแบรนด์เดมที่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออบางทีเราก็อยากจะได้ชิ้นใหม่บ้างแหละเราก็อาจจะเอาของของอันที่ไม่ได้ใช้แล้วบ่อยๆอะไรเงี้ยมาที่ cash back ก็ได้เราก็จะได้แบบไปดูไปที่เราอยากจะได้มาใช้มาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คิดว่าเป็นอะไรที่ดีเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีหมดเลยนาฬิกงนาฬิกาเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรเงี้ยที่ที่คิดว่าเออมันก็สามารถเอามาให้ที่ cash back ได้นะคะ ค่ะมุกว่าก็เหมาะกับคนที่ชอบแต่งตัวแล้วก็แบบชอบช้อปปิ้งแล้วบางทีเราไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าไม่ต้องช็อปช็อปแล้วก็มาไว้ที่บ้านแบบเต็มไปหมดบางทีเราก็เทรดไปเรื่อยๆแล้วเพื่อได้ร้อยแต่งตัวใหม่ๆได้เรื่อยๆด้วยค่ะเพราะสินค้าพวกนี้มันสร้างสร้างกำลังเงินตลอดเลยใช่ค่ะราคาก็ขึ้นด้วยอืมที่มันที่ราคากับผมก็ยินดีครับกับแคชแบ็กนะครับก็เป็นเป็นธุรกิจที่เหมาะกับยุคนี้นะครับก็ก็เห็นอยู่ว่า หลายๆท่านก็ชอบซื้อสินค้าแบรนด์เนมนะครับบางทีก็ต้องมีการใช้เงินหรือจะจะนำเงินไปลงทุนในบางอย่างแต่ก็ของก็ไม่อยากจะขายสียทีเดียวก็นี่แะมาที่ที่เราเราไว้ใจได้แล้วก็ที่สำคัญคือได้ราคาตลาดไม่มีการกดราคาเรื่อ็นีงสำคัญก็เชื่อใจได้จริงๆกับอยู่โครงการมาขนาดนี้นะครับบาง่านจะเดี๋ยวแวะมาเหมือนกับที่ดูแลสปอร์ต อ,าาาอยากให้พิพากษาช่วยฝากไหมคะมันตรงนี้มันตั้งอยูที่ไหนอะไรยังไงบ้างแล้วก็สามารถไปตามได้ที่เว็บไซต์หรืออินสตาแกรมไงบ้ไหมได้ค่ะ,คะ,คะก็ยังไงก็ฝาก Cash My Bag ด้วยนะคะก็คือว่าบริษัทของเราออฟฟิศแล้วก็โชว์รูมเนี่ยค่ะที่สามารถที่จะเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนใดๆก็แล้วแต่เสียว เกี่ยวกับ Luxury b ่ a n d Name นะคะก็คือว่าบริษัทเราตั้งอยู่ที่แถวเรียบทางดวนเอกมัยรามินทาค่ะแล้วก็ติดตามช่องทาง i ิน t a g r กรม IG Facebook Tiktok ได้ที่ Cash My b a c k ตรงตัวเลยใช่ค่ะมาที่ Cash My Bag มาที่ Cash My Bag ดีแน่นอนที่เดียวจบครบขอบคุณค่ะขอบคุณคุณค่ะขอบคุณค่ะ